ขอเรียนบอกออกข่าวชาวชุมชน เราทุกคนชาวบ้าน ผ่านสมัยสร้างสังคมสืบสานตำนานไทยให้พึ่งตัวเองได้ อย่างพอเพียง ให้ชุมชนเข้มแข็งชาติมั่งคั่ง รวมพลังสร้างสรรค์ มันฟังเสียงเศรษฐกิจคิดหามาร้อยเรียงให้พอเพียงพออยู่สู้กันไป บัดนี้ฟังสิจารในบันกลอนสำคัญออกมาเอ่ยที่ขอเผยส่อคนชุมชนตั้งคืนแข่ง เอาน้ำตาลใส่แป้ง
งานสมัชชา
งานสมัชชา
สวัสดิการชุมชน
สวัสดิการชุมชน
พลังสร้างสังคม
พลังสร้างสังคม
ลดความเหลื่อมล้ำ
ลดความเหลื่อมล้ำ
แก้วิกฤตประชากรไทย
แก้วิกฤตประชากรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พวกเราเครือข่ายสวัสดิการชุมชน ห้าภาค
พวกเราเครือข่ายสวัสดิการชุมชนห้าภาค
ขออาสาเป็นหนึ่ง
ขออาสาเป็นหนึ่ง
ในพลังสังคมที่มุ่งมั่น
ในพลังสังคมที่มุ่งมั่น
สร้างชุมชนเข้มแข็ง
สร้างชุมชนเข้มแข็ง
ลดความเหลื่อมล้ำ
ลดความเหลื่อมล้ำ
และสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
และสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในงานสมัชชาสวัสดิการชุมชน พลังสร้างสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ แก้วิกฤตประชากรไทย เครือข่ายสวัสดิการชุมชนห้าภาคในฐานะแกนนำการขับเคลื่อนงานสวัสดิการชุมชนอย่างต่อเนื่องมา ยี่สิบ ปี และมุ่งมั่นที่จะดำเนินการต่อไปเพื่อให้บรรลุเป้าหมายชุมชนเข้มแข็งลดความเหลื่อมล้ำสร้างสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันพวกเราตระหนักว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีภารกิจและบทบาทสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจัดสวัสดิการสังคมที่มีที่สร้างความมั่นคงและคุณภาพชีวิต ที่ดีของประชาชนเครือข่ายสวัสดิการชุมชนห้าภาคจึงขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนสวัสดิการชุมชนปัจจุบันและพัฒนายกระดับไปสู่ระบบสวัสดิการของชุมชนดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนให้กองทุนสวัสดิการชุมชนมีบทบาทเชื่อมโยงสนับสนุนหรือดำเนินการแทนในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของหน่วยงานภายในกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง สอง สนับสนุนประสานการพัฒนาหรือการแก้ไขปัญหาระดับนโยบายเกี่ยวกับสวัสดิการชุมชนได้แก่ การเจรจาให้สำนักงบประมาณ ในการปรับปรุงหลักเกณฑ์การสมทบงบประมาณให้กองทุนสวัสดิการชุมชนให้สอดคล้องกับสถานการณ์และเอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพและขยายผลกองทุนสวัสดิการชุมชน การเสนอให้มีนโยบายและมาตรการการจูงใจทางภาษีที่ให้บุคคลและนิติบุคคลที่บริจาคเงินให้กองทุนสวัสดิการชุมชนนำไปลดหย่อนภาษี สาม สนับสนุนให้ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมระบบสวัสดิการของชุมชนปีพศ ที่นายแก้วสังชูประธานเครือข่ายสวัสดิการชุมชนห้าภาคกับประชาชนอีก หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย คนเป็นผู้เสนอให้ผ่านกระบวนการการพิจารณาเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภา โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาลงนามเห็นชอบร่างกฎหมายดังกล่าวและจัดทำร่างกฎหมายฉบับของรัฐบาลเพื่อเสนอให้บรรจุวาระการประชุมของผู้แทนสภาผู้แทนราษฎร สี่ จัดให้มีกลไกและกระบวนการการศึกษาพิจารณาและเสนอให้รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมและพัฒนาระบบสวัสดิการของชุมชนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ หมวด สาม สิทธิของปวงชนชาวไทย มาตรา สี่สิบสาม บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ์ในวงเล็บสี่จัดให้มีระบบสวัสดิการของชุมชน
ต้องเรียนว่าการจัดสมัชชาสวัสดิการชุมชนวันนี้นะครับได้เห็นถึงพลังของพี่น้องในเครือข่ายนะครับในระดับภาคไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันตกนะครับภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลรวมไปถึงภาคตะวันออกนั้น ต้องบอกว่าทุกท่านเปรียบเสมือนกำลังสำคัญของสังคมไทยในวันนี้เลยครับ ภารกิจสำคัญของกระทรวงพมในขณะนี้คือการเร่งสร้างสถาบันครอบครัวเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันองค์กรชุมชนของพวกเรา วันนี้ประเทศไทยของเราเจอวิกฤตทางด้านประชากรที่ผมเชื่อว่าทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าเป็นสถานการณ์ของสังคมสูงอายุเต็มรูปแบบแล้วและอีกไม่นานครับไม่เกินสิบปีจากนี้ไปเราจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดที่มีผู้สูงอายุเกินหกสิบปีเนี่ยกว่ายี่สิบล้านคนตอนนี้เรามีประมาณสิบสามล้านอีก สองถึงสาม ปีจะไปถึงประมาณสิบห้าล้านและไม่เกินสิบปีจากนี้ไปจะกลายเป็นยี่สิบล้านดังนั้นผมคิดว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้ท่านเป็นกลไกสำคัญในการที่จะสร้างชุมชนสร้างความเข้มแข็งของสังคมขึ้นมาทุกท่านในขณะนี้เป็นกำลังสำคัญที่จะกลายเป็นผลิตภาพนะครับในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยสร้างความมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งให้กับสังคมให้กับเรียกว่าสถาบันครอบครัวที่กระทรวงพมกำลังพยายามเป็นอย่างยิ่งครับที่จะสร้างความเข้มแข็งเหล่านี้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงในครอบครัวซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันจะแปลเปลี่ยนกลายไปเป็นความรุนแรงในสังคมตามที่เราได้เห็นนะครับตามข่าวก่อเหตุสลดใจกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนเกี่ยวข้องกับคนพิการเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุหรือแม้แต่สุภาพสตรีนะครับ
มีใครเห็นเหมือนผมมันมองสายตาอย่างนี้พี่เขียวมีความรู้สึกยังไงเห็นพี่น้องมากันขนาดนี้
ก็ชื่นชื่นใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจัดวิถีพลังไทยครั้งแรกเนี่ยเพื่อจะจัดวิถีพลังไทยต่อมาเรื่อยๆ
อ่า
แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแต่ในเรื่องของสวัสดิการชุมชน
ครับ
พลังพอจุดเริ่มจุดติดแล้วมันจะไม่หยุดแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
มันจะไปต่อเรื่อยๆ
สิบเก้าปีเนี่ยถือว่าเร็วหรือช้าสำหรับการขับเคลื่อนงานสวัสดิการชุมชนในสายตาพี่เขียว ตั้งแต่ปีสี่แปดเนาะที่เริ่มใช่ไหมครับพี่
ถ้าเทียบกับความเป็นมาของบ้านเมืองของประเทศเราก็นับว่าเร็ว
มนเทียน อืม
แต่ถ้านับว่าเป็นไปดังใจไหม ยังไม่ได้ดังใจอยากให้มันเร็วกว่านี้อีก
อยากไม่ได้ดังใจ อยากให้เร็วกว่านี้ทำไมนะแก้ว พวกเราคนเล็กคนน้อยจึงจำเป็นต้องมาทำสวัสดิการชุมชนทำไมไม่รอให้รัฐจัดการแบบสวัสดิการอื่น
ครับขอบคุณผู้ดำเนินรายการพระพุทธนะครับแล้วก็ผู้ร่วมเสวนาและกับผู้เข้าร่วมในเวทีสมัชชาสวัสดิการชุมชนภาคตะวันตกแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนราชการส่วนท้องถิ่นและผู้นำทั้งหลายนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นวันหนึ่งของกระบวนการชุมชนร่วมกับภาคีร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนคือกช ที่จะทำเรื่องนี้ถามว่าทำไมที่ต้อง กระบวนการชุมชนที่มาทำเรื่องนี้
อืม
อันนี้เป็นโจทย์ที่มันที่มัน เรามองมาหลายยุคหลายสมัยเนี่ยทีนี้สังคมไทยนิดเดียวว่าสังคมไทยในอดีตเนี่ย เราอยู่กันแบบเกื้อกูลนะ
ครับ
ไม่มีบ้านก็ไม่ได้บ้านอยู่ ไม่มีที่ทำนาไม่มีที่ทำกินก็มีที่ทำกินได้
ครับ
จากคนอื่นคือการให้เนี่ยตลอดเวลาตั้งแต่เกิดไปเยี่ยมไปเยี่ยมคนเกิดเวลาคนตายเนี่ยก็ต้องเอาของไปช่วยกัน
มันเต็มใจหรือจำใจให้กัน
มันเต็มใจครับ
เต็มใจ
เต็มใจเพราะมันเป็นวิถีวัฒนธรรมและเป็น ดี เอ็น เอ ของคนประเทศไทยด้วย
ผมเคยเห็นว่าทางภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าเวลามีงานศพทีเนี่ยจะต้องไปเอาหลัวเอาฟืนแต่ละบ้านเอามารวมกันเพื่อไปเผาศพร่วมกันอันนี้ใช่ไหมแบบเดียวกันไหม
ใช่ ถูกต้อง เวลาเกิดก็ไปรับเวลาตายก็ไปส่ง
โอ้
ส่งอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะ
ครับ
แล้วไว้อะไรแล้วเอาคุณงามความดีของคนผู้ตายเนี่ยมาสานต่อและสร้างปัญญาใหม่
ครับ
ให้กับคนในชุมชนเป็นเชิงโครงสร้างที่จะทำงานให้สวัสดิการเนี่ยต้องเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมายที่จะดำเนินการได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
ที่ผ่านมาบางท่านคิดว่าสวัสดิการเป็นแค่กิจกรรม
ครับ
ทางกชทางรัฐบาลให้เงินมาแล้วก็จบไม่ใช่นะ
อยากเติมอยากเติม <laughs> คือ
เชิญครับ
ในกองทุนสวัสดิการเนี่ยเป็นกองทุนที่เรามีเงินแล้วเราต้องเอาไปใช้
อืม
คือดูแลกันไม่ใช่เงินที่กรอกเข้ามาเยอะๆนะ
อืม
เออเราไม่ใช่ระบบทุนนิยมอย่างนั้นเนาะ
ครับ
เงินไม่ใช่เป้าหมาย
อืม
แต่ว่าเงินเป็นเครื่องมือ
อืม
เงินเป็นเครื่องมือเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าทำดีๆเนี่ยเงินเข้ามาเองแต่มันอาจจะไม่ได้ออกมาในรูปของเงินอย่างเดียวก็ได้
ครับ
รูปของความช่วยเหลือรูปของการที่มีป่ามีอาหารที่ดีอู้มันหลากหลายนะนะไอ้ไอ้รูปแบบสวัสดิการเงินเป็นเครื่องมือแต่ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องมีทุน เราต้องมีทุนแล้วทุนอันนี้เนี่ยใช้เชื่อมโยงไอ้กิจกรรมหลายๆหลากหลายแล้วก็คนทุกคนเข้ามาหากัน
อืม
เป้าหมายมันอยู่ที่คนที่ว่าจะทำยังไงให้ คนคนทุกคนเนี่ยเข้มแข็งระบบต่างๆเชื่อมโยงกัน แล้วก็ไปทางเดียวกันดูแลพึ่งพิง บำบัดทุกข์บำรุงสุข ทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงความคิดดีทุกคนได้เรียนรู้ได้มีการศึกษา จัดการศึกษากันเองคือมันทุกๆมิติของการพัฒนาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยเรามีทุนเป็นเครื่องมือทุนไม่ใช่เป้าหมาย นี่ถ้าหากว่ามีทุนปุ๊บเราก็ต้องใช้ทุนไปเพื่อเอื้ออำนวยแต่ว่าทุนบวก ความเข้มแข็งทางสังคม บวกความช่วย การช่วยเหลือร่วมมือออกแรงนะโอ้มันสารพัดคือทุนมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะนั้นมันไม่จำเป็นว่าทุนจะต้องเยอะแต่ถ้าทำดีๆแล้วทุนเข้ามาเอง
โอ้
มันก็จะโยงคนอื่นเข้ามาเอง
นี่สิบสิบเก้าปีได้สองหมื่นล้านเนี่ยไม่น้อยนะ
นะครับว่าถ้าเกิดสวัสดิการที่ดีเนี่ยจะลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
แล้วคือลดพอลดความเหลื่อมล้ำปุ๊บเนี่ยจะแก้ปัญหาอื่นๆทางสังคมด้วยรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจด้วย
ครับ
จริงๆกรรมาธิการของเราก็มีการศึกษารายงานก็เพิ่งตั้งตั้งอนุขึ้นมาแล้วก็เพิ่งเพิ่งเข้าสภาไปเรื่องการ ปรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นขั้นบันได
อ่า ครับ
อันอันนี้คือมันมันไม่ใช่ขั้นบันไดแบบเดิมนะครับก็คือเป็นทั่วหน้า
อืม
ทั่วหน้าเราทำว่าปีแรกเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ปีที่สองปรับขึ้นเป็น สองพัน
อืม
ปีที่สามปรับขึ้นให้เป็น สามพัน โดยมีโดยมีผลผลรายงานศึกษา
ครับ
นะครับเราก็มองว่าสิ่งที่มันตรงกันเลยเนี่ยก็คือว่า อย่างที่บอกทั่วหน้า อันนี้ก็ทั่วหน้าเหมือนกัน
อืม
ผมว่าผมบอกว่ามองว่าการที่ให้อย่างมีคุณค่าและรับอย่างมีศักดิ์ศรีมันก็คือไม่จำเป็นที่ต้องพิสูจน์ความจน
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็พอพิสูจน์ความจนแล้วมันก็เท่ากับว่าเป็นสวัสดิการทั่วหน้า
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็ศึกษาเรื่องของการเเพิ่มเกี่ยวกับตั้งแต่เกิดถึงเสียชีวิตเหมือนกันครับ
ครับ
ก็คือเช่นเงินเงินเด็กหกร้อยบาทตอนนี้ผมจะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมันก็ ในในมุมมองของผมนะครับ เศรษฐด้านสวัสดิการเนี่ยยังค่อนข้างที่จะตามประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยหลายสิบปี
ครับ
นะครับเราก็พยายามที่จะทำให้ทำศึกษาให้ทัดเทียมให้มันดีขึ้นมากที่สุดสำหรับประชาชน
ดูแลอยู่นะครับ ก็คิดว่าหลายๆท่านน่าจะไปในทิศทางเดียวกันก็คือว่าเมื่อไม่เป็นนิติบุคคลนะครับ จะถูกมองเรื่องศักยภาพในการขับเคลื่อนกองทุน แล้วก็การคิดของพี่น้องประชาชน ซึ่งต่างบริบทเนี่ย กับการขับเคลื่อนนโยบายเชิงกฎหมายเนี่ยมันจะมี ข้อแตกต่างและมันไม่ได้ย่อยลงไปถึงสวัสดิการชุมชน เพราะฉะนั้นการที่จะให้สวัสดิการชุมชน ซึ่งเป็นไปตาม ร่างนะครับพรบฉบับ ใหม่ที่กำลังผลักดันกันอยู่เนี่ยก็จะทำให้ ชุมชนสามารถกำหนดทิศทางต่างบริบทขึ้นมาได้เองยังไงก็ตามนะครับในส่วนของ ภาพของรัฐบาลก็คือมีพระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแต่ว่ารูปแบบมันจะแตกต่างออกไปเช่นต้องไปเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ต้องก็ต้องไปจดแจ้งองค์กรถึงเป็นนิติบุคคลซึ่งอาจจะมีข้อสังเกตหรือว่ามีข้อแตกต่างจากสวัสดิการชุมชนนะครับผมโดยส่วนตัวก็เห็นด้วยนะครับที่จะ ให้องค์กรสวัสดิการชุมชนนั้นมีบทบาทเต็มศักยภาพที่ที่เราเรียกกันว่านิติบุคคลครับ
โอ้เห็นบอกว่าในขั้นตอนนะแก้วเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนว่าพร่างพรบส่งเสริมสวัสดิการชุมชนเนี่ยเป็นพรบทางการเงินก็จะต้องมีร่างเข้าไปประกบกับร่างนี้ที่ที่จะรอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้เซ็นลงนามเข้าใจว่าขั้นตอนนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมจะเป็นผู้รับผิดชอบเสนอร่างนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับท่านปลัดครับ
ขั้นตอนของร่างน่าจะอยู่ในการหารือกับของ กระทรวงการคลังนะครับกับกฤษฎีกากับเราที่จะเพื่อไปดูว่าจริงๆแล้วมันส่งผลเรื่องทางการเงินมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะอธิบายให้กับครม.ทราบ
ต้องใช้เวลานานไหมครับสำหรับในขั้นตอนนี้ครับท่านปลัดครับ
จริงๆแล้วมีท่าน นิกรจำนง
อืม
นะครับให้ความสำคัญกับกฎหมายของกระทรวงทุกฉบับที่เราขับเคลื่อนไปไม่ว่าจะเป็นจากกระทรวงหรือว่าจากภาคีเครือข่ายที่จะผลักดันให้เป็นบทบาทกฎหมายเข้าไปสู่นะครับการขับเคลื่อนในนิติบัญญัติครับ
ครับโอเคครับผมขออนุญาตไปลงที่ฟลอร์ข้างล่างบ้างมีท่านผอเนี่ยอยู่ด้วยท่านผอกฤษดานะท่านเป็น เอฟ ซี กองทุนสวัสดิการชุมชนตั้งแต่เราไปที่หนองสาหร่ายตอนนั้นยังอยู่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่เลย
บทเรียนจากเวทีนะครับถ้าที่เราทำทั้งหมดนี้ มันจะทำให้เราเดินไปสู่งานสวัสดิสมัชชาสวัสดิการชุมชนชาติองค์กรหลักในการจัดสวัสดิการสังคมภายใต้ชุมชนท้องถิ่น พึ่งตนเองภายใต้มิติสวัสดิการชุมชน คนไทย ไม่ทิ้งกันครับสวัสดีครับ
อยู่กับผู้คนชุมชนมานานกว่า ยี่สิบ ปีมีผลงานมากมาย ทั้งพัฒนาท้องถิ่น สารก่อเต็มแผ่นดินไทย ถักทอเป็นเครือข่าย ขบวนองค์กรชุมชน สวัสดี